อ่ะนะก็ช่วยกันสรุปก็ดีนะเข้าใจดี นะ จริงๆแล้วความทุกข์ความโกรธจริงๆในโลกใบนี้มันมันมีทุกข์อยู่สองอย่างทุกข์จากความโกรธทุกข์จากความโลภ เท่านี้แหละ ทุกข์จากความโกรธคือมันไม่ได้ดั่งใจ ทุกข์จากความโลภเนี่ยมันได้สมใจนะแต่ตอนนั้นมันมันทุกข์จากความโลภเนี่ยมันได้สมใจก็จริงแต่ในเบื้องต้นมันจะเหนื่อยในการแสวงหาเหนื่อยในการรักษากังวลในเรื่องนั้นพอนานเข้าวิบากเข้าจริงๆมันถึงจะไม่ได้ดั่งใจมันก็จะกลับมาโกรธอีกทีเพราะมันมีวิบากร้ายเข้าแล้วมันก็ไม่อยากได้วิบากร้ายนั้น มันก็จะกลับมาทุกข์อีกทีนึง นะ กลับกลับมาโกรธอีกทีกลับมาไม่พอใจไม่ชอบใจอีกทีหนึ่งซ้อนกลับเข้าไปเพราะแก้ปัญหาเรื่องร้ายๆนั้นไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะ สุดท้ายก็จะไม่ได้สมใจอยากก็ จริงๆแล้วทุกข์ก็คือตัวที่มันไม่ได้ดั่งใจหมายนี่แหละ พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าอยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์มันอื่นจากนี้ไม่มีหรอก ทุกข์มันเกิดจากอยากได้ในสิ่งที่มันไม่ได้เท่านั้นเอง นะนอกนั้นไม่มีถ้าได้สมใจจริงๆแล้วมันก็ เอาละถ้าไม่อยากได้มันก็ไม่มีอะไรทุกข์ แต่อยากได้แล้วสมใจเนี่ยนะแบบกิเลสนี่นะมันก็เป็นเหตุแห่งทุกข์ซ้อนแต่ว่ามันดูยาก เพราะมันยังไม่เห็นผลมัน ยังไม่เห็นผลร้ายแต่ลึกๆถ้าใครมีตาดีๆก็จะเห็นอยู่ นะแต่ตาไม่ดีก็จะไม่เห็นตาดีก็จะเห็นถึงทุกข์ถึงภาระที่ต้องอยากได้ดังใจหมาย จนสุดท้ายแล้วก็กลัวว่ามันจะหมดไปนั่นแหละ นะแล้วก็ท้ายที่สุดมัน มันก็จะวนไปถึงวิบากที่มันกระแทกเข้าไปจนมีเรื่องร้ายๆต่างๆเข้ามา ก็ทำให้ชีวิตไม่ได้ดั่งใจหมายในที่สุดมันก็ทุกข์ทรมานในที่สุดเป็นเช่นนั้น นะนี่สัจจะเป็นเช่นนี้ นะ เราก็พยายามดูนะว่าชีวิต จริงๆถ้าใครฟังวันนี้แล้วแตกไปได้ทุกเรื่องนะจะรู้ว่าทุกข์มันเกิดจากอยากได้ ดั่งใจหมาย แต่มันก็ไม่ได้ดั่งใจหมาย นะมีใจที่อยากจะได้ดั่งใจหมายโดย มีความรู้สึกว่าถ้าได้จะสุขใจชอบใจ ไม่ได้จะทุกข์ใจไม่ชอบใจนี่แหละมันจะเป็นทุกข์ทันทีเลย นะโดยเฉพาะถ้ามันเป็นไปไม่ได้แล้วเราก็ยังอยากได้อยู่ อาจารย์ยังพอจะ เข้าใจเห็นใจ คนที่อยากได้ดั่งใจหมายแล้วได้ดั่งใจหมายแล้วเขาไม่เห็นทุกข์นี่นะมันยังพอจะว่าไปก็เหมือนกับพอให้อภัยได้นะ พอให้อภัยได้พอให้ จริงๆมันก็ให้อภัยไม่ได้หรอกแต่แต่ก็มันก็ มันจะไปให้อภัยได้ไงมันเป็นภัยอยู่มันแต่ไม่ความหมายก็ว่าให้อภัยเนี่ยมันเหมือนกับว่าพอเข้าใจได้ เนี่ยมันพอเข้าใจพอเข้าใจได้พออนุโลมได้ว่าเออนะคนที่ คนที่อยากได้ดั่งใจหมายแล้วก็ได้ดั่งใจหมายเนี่ยเขาก็ต้องสุขมันก็ต้องถูกแล้วนี่เขาก็ต้องหาหาต่อต่อต่อได้ดั่งใจหมายมันพอเข้าใจได้นะ พอเข้าใจได้ง่ายนั่นเองนะความหมายก็คือพอเข้าใจได้ง่าย แต่พูดสนุกสนุกว่าพออภัยได้ นะพูดไปอย่างนั้นแหละนะ แต่จริงๆก็อภัยทุกคนนั่นแหละแต่จริงๆทุกคนที่มีกิเลสเนี่ยมันก็ เป็นภัยของใครของใครเองนั่นแหละเป็นภาษามันอภัยให้กันไม่ได้หรอก แต่ใจเราเนี่ยปล่อยวางได้เข้าใจได้เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะง่ายๆว่าเราปล่อยวางได้เราเข้าใจได้ ว่าตอนนี้เขายังไงยังไงเขาก็ต้องไม่เห็นทุกข์ ยังไงเขาก็ต้องไม่เห็นทุกข์และเขาก็จะต้องทำทุกข์นั้นต่อ ห้ามยังไงก็ห้ามไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ตรัสอยู่แล้วเป็นอัคณะอสมัยประพฤติพรหมจรรย์เขาไม่สามารถจะปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ได้หรอกเขาต้องเสพสิ่งที่ได้ดังใจหมายนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะทุกข์นั่นแหละ เขาถึงจะกลับ ลำ นะมาทำดี นะเมื่อถึงเวลาอันควร เอาเป็นนั้นว่าคนที่เขาได้ดังใจหมายดังใจหมายดังใจหมายแล้วเขาก็ยังอยากได้ยังทำต่อไปต่อไปต่อไปยังไม่เห็นทุกข์มันพอเข้าใจได้ แต่ไอ้คนที่อยากได้ดังใจหมายแล้วมันไม่ได้นี่ทำไมมันโง่อยู่อย่างนั้นต่อนี่นะมันน่าเขกบาลจริงๆเลยนะ เข้าใจไหม <laughs> มันน่าเขกบาลจริงๆเลยนะมัน อยากได้แล้วมันไม่ได้ก็ยังไปอยากได้อยู่งั้นมันน่าเขกบาลจริงๆเลยก็มันทุกข์อยู่อย่างนั้นก็เลิกสักทีสิ นี่นะ เนี่ย อยากจะเขกบาลในพวกนี้จริงๆเลยนะ เขกบาลให้รู้ตัวไม่ใช่เขกบาล <laughs> เขกบาลให้รู้ตัวสักทีจะได้พ้นทุกข์สักทีนะไม่ใช่เขกบาลให้ทุกข์ไงเขกบาลให้พ้นทุกข์ อยากจะเขกบาลจริงๆเลยนะ ก็ในเมื่อมันอยากได้แล้วมันไม่ได้แล้วคุณจะอยากอยากอยู่ทำไมเลิกก็ทีซิมันเป็นไปไม่ได้ก็เลิกก็ทีซิเลิกอยากก็ทีก็จะได้เลิกทุกข์ เลิกอยากก็เลิกทุกข์สักทีหายทุกข์แล้วจบเลย นี่คนที่น่าจะพ้นทุกข์คือคนนี้ แต่ไอ้ที่มันได้ดังใจหมายนะมันไม่พ้นทุกข์หรอกไอ้คนนั้นมันก็ได้ไปเรื่อยได้แล้วมันสุขจะบ้าแล้วจะไปสอนให้เขาพ้นทุกข์ได้จะสอนให้เขาเห็นทุกข์โอ้โห ยากยิ่งกว่าจูงอูฐลอดรูเข็ม จูงอูฐลอดรูเข็มมันยังจะง่ายกว่า ไอ้ช่วยคนที่ได้สมใจอยากให้พ้นทุกข์เนี่ยนะ อาจารย์ขอจูงอูฐลอดรูเข็มดีกว่าจะเป็นไปได้ง่ายกว่า ไปช่วยคนที่สมใจอยากมันได้พ้นทุกข์เนี่ยมันไม่มีทางหรอกนะ แต่ช่วยให้คนไม่ได้สมใจอยากพ้นทุกข์นี่สิมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้แล้วมันน่าจะทำนะมันน่าจะปฏิบัติให้ตัวเองพ้นทุกข์เพราะมันไม่สมใจอยากเห็นเห็นอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้เห็นเห็นอยู่แล้วทุกข์เห็นเห็นอยู่แล้วก็เลิกสักทีสิ อยากอยู่นั่นก็ทุกข์อยู่งั้นเลิกอยากก็เลิกทุกข์ ก็ ทุกข์กับไม่ทุกข์อะไรมันดีกว่าแล้ว ก็ไม่ทุกข์มันดีกว่าแล้วทำไมไม่เอาไม่ทุกข์ซะล่ะ ก็เลิกทุกข์ไม่ดีกว่าไง เออ ไม่ทุกข์มันก็ดีกว่าทุกข์แล้วไปทุกข์อยู่ทำไม อย่างเมื่อเมื่อเช้านี้ก็ยังคุยกันนะไปทำงานนะที่นั่นนะที่นั่นนะนาเล็กเนี่ยนะเออคุยกันกับป้อมเนี่ยคุยกันนะ นะทีมชุดหนึ่งก็ ทำไปแล้วตรงหนึ่งมันมีน้ำเยอะไงมันมีน้ำเยอะ น้ำเยอะก็มีพี่น้องเราเอ๊ะถ้าน้ำน้อยเนี่ยมันจะดีน้ำน้อยมันจะดีอยู่งั้นนะเอ๊ะน้ำน้อยเนี่ยมันจะทำง่ายน้ำน้อยจะทำง่ายอย่างนั้น เออแรงเราก็น้อยอุปกรณ์ก็ไม่มีแรงเราก็น้อยเอ๊ะถ้าน้ำน้อยมันจะทำได้ดีน้ำน้อยจะทำได้ดี ก็ในเมื่อมันทำให้น้ำน้อยไม่ได้จะไปอยากได้ทำไมก็น้ำมันก็มากอยู่อย่างนั้น อยากได้มันก็ไม่ได้ ก็น้ำมันก็มากอยู่อย่างนั้นนะความจริงคือน้ำมาก แล้วมันก็ทำให้น้อยไม่ได้เพราะมันระบายไปไหนไม่ได้ แล้วมันก็ต้องทำ เราจะไปอยากได้น้ำน้อยอยู่ทำไม คือถ้ายอมรับสว่าน้ำมากมันก็จบแล้วนะเออไม่ต้องไปอยากได้น้ำน้อยก็สบายแล้ว ก็มันอยากให้น้ำน้อยแต่มันก็ไม่น้อยก็น้ำมันเยอะแล้วมันไม่มีที่ระบายมันก็ขังอยู่อย่างนั้น เอาแล้ว น้ำน้อยจะสบายน้ำน้อยจะสบายแรงเราน้อยน้ำน้อยจะสบาย เราก็ยังไปมุ่งอยากได้น้ำมากอย่างนั้นนะอยากได้น้ำน้อยอย่างนั้นทั้งที่น้ำมันก็น้อยไม่ได้ มันก็ต้องทำอ่ะเนาะ แต่ในเมื่อมันต้องทำแล้วทำด้วยความอยาก ด้วยความทุกข์ไปทำไม อยากให้น้ำน้อยอย่างนั้นน้ำก็มากอย่างนั้นนะนะ เออเราจะทำด้วยความอยากให้น้ำน้อยไปทำไมมันเป็นไปไม่ได้ก็ไม่ต้องอยากก็ไม่ทุกข์ ใช่ไหมเออมากก็มากว่าใช้วิบากไป เออได้อดได้ทนไปขยันไปขุดไปแรงน้อยก็แรงน้อยเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเสร็จก็เสร็จไม่เสร็จก็ไม่เสร็จใช่ไหม จะไปยึดมั่นถือมั่นให้น้ำน้อยอยู่ทำไม บางทีไปดำนาตรงมันแข็งๆมันแก้อะไรก็ไม่ได้ก็อยากให้มันอ่อนอยู่งั้นนะนะ อยากจะให้มันอ่อนอย่างนั้นแหละนะโอ้ยอยากให้มีตมอยู่ตรงนี้นะอยากให้มันอ่อนอยู่ตรงนี้แล้วมันทำได้ไหมล่ะทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็วางสิปักไม่ลงก็เลิกปักสิ จะไปปักอะไรอยู่ตรงนั้นนะปักไม่ลงก็แหมมันจะต้องเป็นแถวเป็นแนวให้มันพอดีตรงนี้มันจะโหว่ไปเหมือน อะไรนะมันฟันโหว่เหมือนข้าวโพดปากแหว่ง ข้าวโพดเมล็ดโหวอะไรอย่างเงี้ยนะเอา มันปักไม่ได้มันไม่ได้เลยก็ยอมถ้ามันได้ก็หาดินมาใส่ไม่ได้ก็ยอมไม่ต้องไปปักมันปักไปเสียต้นทำไมล่ะเสียมือเสียต้น ก็ไปปักที่อื่นสิทำไมมันจะต้องไปยึดว่ามันต้องเป็นแถวเป็นแนวพอดีพอดีสิบเซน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 อาจารย์บอกไว้ปะโถเอ้ยมันไม่ได้ก็ยี่สิบก็ได้สามสิบก็ได้ เออมันไม่ได้ก็ยังไปปักอย่างนั้นแหละเดี๋ยวมันก็ล้มลอยปะโถเอ้ยจะไปได้อะไรเล่า แก้ได้ก็แก้แต่แก้ไม่ได้ก็ไม่แก้เออจอบอะไรไปขุดได้ก็ขุดนั่นมันเป็นหลุมอะไรทำไม่ได้ก็ปล่อยไป นะอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่แหละไปทำงานมันสนุกตรงนี้แหละนะมันไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันสนุกสนุกนะมันทุกข์ดีนะ ก็จะเห็นความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละสนุกสนุกอาจารย์เห็นไปทำงานมันสนุกสนุกสนุกตรงมันยึดมั่นถือมั่นนี่แหละนะ <laughs> มันทุกข์ดีไงเอ้ยทุกข์แล้วก็ไม่เลิกสักทีนะแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้นะบางอันมันเป็นไปไม่ได้เลยนะมันแก้ไม่ได้เลยบางอันก็ไม่มีดินเลยอะไรเงี้ยเป็นต้นนะหาที่ไหนก็ไม่ได้จะทำไง อยากต่อไปอ่ะ ฮะทำไงจะหายทุกข์อยากต่อไป อยากได้ต่อไป ฮะ เลิกอยากก็เลิกทุกข์แล้ว ก็หายทุกข์แล้ว กลัวเขาจะว่าก่อนเขาว่าที่เขาเลิกกลัวคุณก็หายทุกข์แล้วก็ให้เขาว่าสิ ว่าคุณดำไม่เป็นคุณไม่ได้เรื่องอะไรเขาจะดูถูกคุณแค่ไหนก็ยอมไปสิ เออคุณจะไปทุกข์อะไรเลิกอยากอยากให้เขาไม่ว่า เลิกอยากให้เขาไม่ว่าคุณก็หายทุกข์แล้วก็ให้เขาว่าซะคุณจะไปทุกข์อะไรล่ะ มันจะไปทำอะไรที่มันจะได้สมใจตลอดมีไหม มันไม่มีหรอกจะบอกให้พระพุทธเจ้าถึงบอกไม่มี ท่านกัสสปะถึงบอกไม่มีท่านอื่นๆที่คิดเหมือนพระพุทธเจ้าคิดเหมือนท่านกัสสปะก็บอกไม่มี คุณจะไปพบคนคุณจะไปทำงานมันจะได้สมใจตลอดมันไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกคนเรามีวิบากดีร้าย มีกุศลอกุศล มันจะได้สมใจตลอดไม่ได้หรอกอกุศลมามันก็ไม่สมใจ กุศลมามันก็สมใจมันก็มีเท่านี้มันจะไปมีอะไร มีแค่นี้แหละ มีแต่กุศลาอกุศลธรรมาเท่านี้แหละ ท่านถึงสวดว่าโอ้ตั้งแต่คุณเกิดจนตายมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะรวมทั้งชาติหน้า นะท่านถึงไปสวดเวลาคนตายกุศลธรรมาอกุศลธรรมา ก็มีแต่กุศลอกุศลเท่านั้นแหละที่เกิดดับเกิดดับอย่างนี้สมใจก็ไม่สมใจเท่านั้นแหละ อยู่เท่านี้จะไปยึดมั่นถือมั่นอะไร แต่ฟังเสร็จก็ยึดเหมือนเดิม เท่านั้นเองนะมันทุกข์เหมือนเดิมมันฟังไม่เข้าใจ ว่าจะไม่มีอะไรก่อนนั้นนะนะ เออ บางทีก็ไม่อยากให้ลิ้นมันกัดโอ้ ก็มันกัด <laughs> จะทำไงแก้ได้ก็แก้แต่แก้ไม่ได้ก็ยอมไปร้ายหมดอีกแล้ว นะก็จะทำไงนะ มันมีลิ้นเนี่ยคุณจะไปบังคับมันได้ไงมันมีวิบาก หรือเรื่องอื่นๆก็เหมือนกันนะนะมันจะมีที่ไม่สมใจในนั้นนะไปทำงานเถอะเดี๋ยวก็จะเห็น แต่ก็จะเห็นมันสนุกตรงไม่สมใจนี่แหละโอ้มันไม่ได้ดั่งใจสนุกสนุก นะ สนุกตรงไหนอ่ะ ไม่ได้ดังใจสนุกตรงไหน อ่าต้องได้เห็นทุกข์ไง เห็นทุกข์ก็ได้ล้างทุกข์ไง กับได้เห็นทุกข์แล้วไม่ล้างทุกข์ไง มันสนุกสนุกมันได้เห็นความโง่ของคนนะนะ คนไหน คนเองนั่นแหละ คนนี้คนนี้คนนี้ ถ้าคนนี้ก็คนนี้ถ้าคนนั้นก็คนนั้น คนไหนก็คนนั้นนะใช่ไหม คนตัวเราเองนั่นแหละใช่ไหม มันได้เห็นความโง่ของเรามันสนุกสนุกนะโอ้ยึดเรื่องนั้นยึดเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ก็อยากอยู่งั้นนะนะ เมื่อไหร่จะเลิกอยากในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สักที อาจารย์ยังบอกอาจารย์อนุญาตให้อยากในสิ่งที่เป็นไปได้นะคุณเอาเถอะเป็นที่อาศัยเป็นฐานอาศัยเป็นสุขได้อาศัยก็อาศัยไปเถอะไอ้อยากในสิ่งที่เป็นไปได้นะอนุญาตให้อยาก แต่ไอ้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยเลิกอยากได้แม่ เลิกอยากสักทีได้แม่ เพราะอะไร เพราะมันทุกข์ แต่ทุกข์กับไม่ทุกข์อะไรดีกว่า ไม่ทุกข์ก็ดีกว่าแล้วเอาทำไมทุกข์อ่ะเลิกอยากก็เลิกทุกข์ อยากอยู่งั้นก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นเนี่ย ก็เลิกอยากซะก็เลิกทุกข์ ก็ถ้ามันหาทางที่จะให้เกิดดีได้ก็ทำสิหาไม่ได้ก็เลิกอยากซะจะไปทุกข์ตรงไหน เออ เออทุกข์ตรงโง่นี่แหละมันไม่ทุกข์ตรงไหนหรอก ทุกข์ตรงยึดนี่แหละ นี่พูดนี่ก็เหมือนจะเป็นอรหันต์เลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปทำงานอีกทีเดี๋ยวก็เห็นจะหันจะอรหันต์หรือจะหัน จะอรหันต์โอ้น่าพ้นทุกข์หันไปไหนก็ทุกข์ นะเอาไม่เป็นไรเนี่ยมันก็มีผัสสะนี่แหละมากระแทกนะเราฟังความรู้เข้าใจแล้วใช่ไหมเราก็ตั้งสติดีๆตั้งสติดีๆแล้วพอไปทำงานจริงเป็นไงถ้าสติดีเนี่ยมันจะหายทุกข์เร็วนะ มันก็ได้ล้างทุกข์ที่เรายึดมั่นถือมั่นก็สนุกดี นะ อย่างนี้เป็นต้น โอ้มันสนุกนะมันได้เห็นความยึดมั่นถือมั่นได้เห็นความโง่ของตัวเองแล้วก็ได้ล้างความโง่ความทุกข์เนี่ยมันสนุกที่สุดแหละ มันได้เห็นโอ้โหหัวเราะตัวเองไปยึดได้ไงแค่น้ำก็ยังไปยึดแค่ดินแข็งก็ยังไปยึดปะโถเอ้ยดีกว่านั้นมันจะไม่ยึดละ ดีกว่านั้นอีกยิ่งอยากได้พฤติกรรมดีๆจากคนอื่นเป็นไงยิ่งยึดใหญ่เลยเนาะ มันยิ่งดียิ่งกว่าอีกใช่ไหมโอ้ยึดเข้าไปอย่างนั้นนะ บางทีพยายามทำเต็มที่แล้วก็ยังไม่สำเร็จก็ยังทำอย่างนั้นเนาะยังอยากอย่างนั้นเนาะ อยากอยากอยากอย่างนั้นนะอยากให้เขาดีดังใจหมายอย่างนั้นนะทั้งนั้นที่พยายามทำเต็มที่แล้วก็ไม่สำเร็จนอกจากไม่สำเร็จแล้วมันแย่ไปกว่าเดิมด้วยนะบรรยากาศมันก็แย่ลงไปเรื่อยๆนะ โอ้โหหน้าดำคล้ำเครียดหน้างอคอหักอยู่แล้วใส่กันนะโอ้ก็ยังไม่เลิกสักทีนะ มันก็ยึดอยู่งั้นนะคนเราเนี่ยบ้าๆบอๆ จะเอาดังใจหมายอย่างนั้นนะทั้งๆที่มันโอ้โหเป็นไปไม่ได้แล้วหรือเป็นไปแล้วก็เสียหายแล้วใช่ไหมทุกข์แล้วเสียหายแล้ว มีพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่เหมาะไม่ควรแล้ว น่าอายแล้วเอาอยู่งั้นนะ มันน่าจะเปลี่ยนนาที นะพระพุทธเจ้าจึงตัดโอ้โห อาฆาต นะ อาฆาตสูตรนี่ ถ้าใครฟังเข้าใจนี่ โอ้โหบรรลุธรรมเลยเลิกอาฆาตเลย อะไรที่ทำดีสุดแล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้วเลิกสักที เป็นไปไม่ได้แล้วปิดกั้นเกินแล้วทะเลาะเกินแล้วปัญหามากเกินแล้วก้าวหน้าไม่ได้แล้วมันก้าวหลังแล้วเลิกสักทีเลิกสักทีณเวลานั้นมันไม่ได้แล้วคุณ เลิกอยากได้ไหม เลิกอยากได้ไหม มันปิดกั้นแล้วมันวิวาทแล้วมันทะเลาะแล้ว มันมีปัญหามากแล้วยิ่งทำยิ่งเสียแล้ว ถอยสักทีสิเดินหน้าแล้วเสียถอยสักทีสิเลิกสักทีเลิกอยากสักทีสิ เลิกอยากก็เลิกทุกข์เลยดีทันทีเลย นะแล้วก็บรรยากาศทุกอย่างจะดีทันทีเลย อย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ยเรียนให้ชัด เรียนให้ชัดเอาไปปฏิบัติให้จริงแล้วโอ้โหเราจะสุขที่สุดในโลกเลยนะอ้าวตั้งใจดีๆ เดี๋ยววันหน้าจะมาเล่าฟังอีกยังมีอีกนะแต่วันนี้มันเวลามันหมดไปนะเวลาทำไมหมดเร็วจังนะ เออนะเอาเอาไปฟังข่าวหน่อยเนาะฟัง ข่าวกันหน่อยก็แล้วกันฟังแบบเร็วๆเดี๋ยววันหน้ามาอีกมาเรียนอีกสนุกสนุกนะ แต่ อ่าเดี๋ยววันหน้าสูตรภาษาลีบุตรยิ่งสนุกเลยนะสูตรภาษาลีบุตรอาฆาตวิริยะสูตรที่หนึ่งแล้วก็ที่สองที่หนึ่งในของพระพุทธเจ้าที่สองของภาษาลีบุตรโอ้โหสนุก ยิ่งของภาษาลีบุตรยิ่งสนุกเลยนะ อ่าเราจะดี